จังหวัดสุราษฎร์ธานี ตั้งอยู่ภาคใต้ตอนบนฝั่งอ่าวไทยเป็นจังหวัดที่มีขนาดพื้นที่ใหญ่เป็นอันดับ 6 ของประเทศ และอันดับ 1 ของภาคใต้ แบ่งเขตการปกครองออกเป็น 19 อำเภอ 131 ตำบล 1,075 หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด 8,178,374.04 ไร่ เป็นพื้นที่เกษตรกรรม 4,979,667.25 ไร่ คิดเป็นร้อยละ 60.89% ของพื้นที่ทั้งหมด พื้นที่เกษตรกรรมส่วนใหญ่ เป็นพื้นที่ไม้ยืนต้นพืชสวน 4.86 ล้านไร่ คิดเป็นร้อยละ 59.51 พืชไร่ สวนผักไม้ดอกไม้ประดับ 0.0025 ล้านไร่ คิดเป็นร้อยละ 0.03 เป็นพื้นที่ปลูกข้าว 0.023 ล้านไร่ คิดเป็นร้อยละ 0.29 และเกษตรอื่น ๆ 0.086 ล้านไร่ คิดเป็นร้อยละ 1.06 เป็นพื้นที่เกษตรกรรมในเขตชลประทาน 0.06 ล้านไร่ และพื้นที่เกษตรกรรมนอกเขตชลประทาน 4.91 ล้านไร่ สภาพภูมิประเทศ มีสภาพที่หลากหลายได้แก่ที่ราบสูง ที่ราบชายฝั่งทะเลและเป็นเกาะ ได้รับอิทธิพลจากลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ และลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ จึงมีช่วงฤดูฝนยาวนานระหว่างเดือนพฤษภาคม ถึงเดือนธันวาคม โดยในปี 2568 มีปริมาณน้ำฝนตกรวม 984.692 มิลลิเมตร สถานการณ์น้ำในอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ และเขื่อนรัชประภาสะสมเฉลี่ย 4,313.570 ล้านลูกบาศก์เมตร ประชากรมีจำนวน 176,666 ราย 550,373 ครัวเรือน เป็นครัวเรือนภาคการเกษตร 122,957 ครัวเรือน และเป็นแรงงานภาคการเกษตร 335,915 ราย ผลิตภัณฑ์มวลรวมจังหวัดปี 2566 มีมูลค่า 220,374 ล้านบาท โดยเป็นผลิตภัณฑ์มวลรวมภาคการเกษตร 51,611 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 23.42 ของผลิตภัณฑ์มวลรวมของจังหวัด ข้อมูลด้านพืชของจังหวัด มีพืชเศรษฐกิจสำคัญของจังหวัดที่ปลูกมาก 3 ลำดับแรก ได้แก่ยางพาราพื้นที่ 2,198,080 ไร่ คิดเป็นร้อยละ 55.26 รองลงมาเป็นปาล์มน้ำมันพื้นที่ 1,537,868 ไร่ คิดเป็นร้อยละ 38.66 และทุเรียนพื้นที่ 128,780 ไร่ คิดเป็นร้อยละ 3.24 ของพื้นที่เกษตรของจังหวัด นอกจากนี้ยังมีการปลูกมะพร้าว เงาะ มังคุด ลองกอง และข้าวอีกด้วย มาตรฐานสินค้าเกษตรด้านพืช มาตรฐานสินค้าอินทรีย์ 109 ราย พื้นที่ 825.35 ไร่ มาตรฐาน GAP พืชที่สำคัญของจังหวัด 12 ชนิด ไม่รวมข้าว 13,279 แปลง พื้นที่ 1,654 ไร่ มาตรฐาน RSPO จำนวน 89,219.51 ไร่ สมาชิก 2,984 ราย การทำสวนยางตามมาตรฐานการจัดการป่าไม้อย่างยั่งยืน FSC พื้นที่ 30,971 ไร่ เกษตรกร 2,567 ราย มีการจัดตั้งแปลงใหญ่ด้านพืชจำนวน 173 แปลง 16 ชนิดสินค้า ข้อมูลด้านประมง มีการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำที่มีมูลค่าสูง ได้แก่ กุ้งขาวแวนนาไม 686 ฟาร์ม ผลผลิต 33,208 ตันต่อปี กุ้งกุลาดำ 25 ฟาร์ม ผลผลิต 789 ตันต่อปี นอกจากนี้ยังมีการเลี้ยงปลานิล ปลาดุก หอยทะเลอีกด้วย ข้อมูลแปลงใหญ่ด้านประมงมีจำนวน 9 แปลง มาตรฐานสินค้าด้านประมง ได้รับการรับรองมาตรฐาน GAP ปลาน้ำจืดจำนวน 175 ฟาร์ม กุ้งทะเลจำนวน 460 ฟาร์ม มาตรฐานสากล กุ้งทะเลมาตรฐาน GAP มกส 7436 2563 จำนวน 105 ฟาร์ม มาตรฐาน BAP จำนวน 48 ฟาร์ม และมาตรฐาน ASC จำนวน 17 ฟาร์ม ข้อมูลด้านปศุสัตว์ ข้อมูลด้านปศุสัตว์ของจังหวัดที่สำคัญ ได้แก่ โคเนื้อเกษตรกร 13,057 ครัวเรือน 74,655 ตัว สุกรเกษตรกร 1,415 ครัวเรือน 122,410 ตัว ไก่ไข่เกษตรกร 2,215 ครัวเรือน 686,448 ตัว และไก่เนื้อเกษตรกร 379 ครัวเรือน 1,485,479 ตัว แปลงใหญ่ด้านปศุสัตว์จำนวน 15 แปลง มาตรฐานสินค้าด้านปศุสัตว์ได้รับมาตรฐาน GAP จำนวนทั้งสิ้น 441 ฟาร์ม ได้แก่ สุกร 13 ฟาร์ม 182,500 ตัว ไก่เนื้อ 211 ฟาร์ม 5,988,636 ตัว ไก่ไข่ 212 ฟาร์ม 177,489 ตัว แพะเนื้อ 1 ฟาร์ม 150 ตัว และปางช้าง 7 ฟาร์ม 51 เชือก ฟาร์มที่ระบบการป้องกันโรค และการเลี้ยงที่เหมาะสม GFM รวม 506 ฟาร์ม ได้แก่ สัตว์ปีกพื้นเมือง 268 ฟาร์ม 21,959 ตัว โคเนื้อ 23 ฟาร์ม 996 ตัว สุกร 86 ฟาร์ม 37,232 ตัว แพะเนื้อ 128 ฟาร์ม 8,960 ตัว และแกะ 1 ฟาร์ม 9 ตัว สินค้าบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ GI ของจังหวัดมี 7 สินค้า ด้านพืชได้แก่ เงาะโรงเรียนนาสาร มะพร้าวเกาะพะงัน ขมิ้นชันสุราษฎร์ธานี และกระท้อนคลองน้อย ด้านประมงได้แก่ หอยนางรมสุราษฎร์ธานี และปลาเมงสุราษฎร์ธานี ด้านปศุสัตว์ได้แก่ ไข่เค็มไชยา ข้อมูลศูนย์เรียนรู้ด้านการเกษตร ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร รวม 19 แห่ง ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง 2 แห่ง ศูนย์เรียนรู้ในเขตปฏิรูปที่ดิน 2 แห่ง ศูนย์เรียนรู้ด้านการประมง 113 แห่ง ศูนย์เรียนรู้ด้านปศุสัตว์ 57 แห่ง ศูนย์เรียนรู้ด้านการพัฒนาที่ดิน 3 แห่ง ศูนย์ข้าวชุมชน 5 แห่ง แปลงต้นแบบการส่งเสริม และถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิต 1 แห่ง จังหวัดสุราษฎร์ธานี มีพื้นที่ดำเนินการในเขตปฏิรูปที่ดิน 16 อำเภอ มีพื้นที่ 556,314 ไร่ ซึ่งได้จัดที่ดินมอบหนังสืออนุญาตให้ทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดินแล้ว 16 อำเภอ 73 ตำบล 75,315 ราย ที่ดิน 96,443 แปลง เนื้อที่ประมาณ 1,487,038 ไร่ มีโครงการชลประทานที่สำคัญของจังหวัดได้แก่ โครงการชลประทานขนาดใหญ่ คือโครงการพัฒนาลุ่มน้ำตาปีพุมดวง ซึ่งอยู่ระหว่างดำเนินการ โครงการชลประทานขนาดกลาง ได้แก่ โครงการฝายคลองท่าทอง โครงการฝายเทวดา และโครงการฝายคลองชัยยา โครงการชลประทาน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ 22 แห่ง อ่างเก็บน้ำโครงการพัฒนาเพื่อความมั่นคง 11 แห่ง โดยเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดกลาง 2 แห่ง คืออ่างเก็บน้ำบางไทรนวล อันเนื่องมาจากพระราชดำริ อำเภอพนม อ่างเก็บน้ำโครงการสวนหนัง อำเภอพระแสง